ของขอบคุณสำหรับพี่น้องที่สั่งจองสั่งซื้อเข้ามาในช่วงอาทิตย์นี้นะครับใครซื้อเยอะที่สุดนะครับก็เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะมีจับรางวัลกันอ่าไม่จับรางวัลซื้อเยอะที่สุดเราจะมอบรางวัลนะครับคนที่ซื้อเยอะเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็รับไปเลยเตาไมโครเวฟอันดับสองผมมีหม้อเตาไฟฟ้าพร้อมหม้อสุกี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อันดับสามเป็นเครื่องสกัดแยกผักและผลไม้นะฮะใครอยากได้ก็มาซื้อเยอะนะครับซื้อไปไปขายต่อก็ได้นะอันนี้ไม่ว่าเลยไปขอซื้อขายต่อได้ใครซื้อเยอะสุดนะฮะรับไปเลยนะครับตอนนี้เยอะสุดกี่ซองแล้วครับพี่ชาย
คะเยอะสุดตอนนี้ยอดมันอยู่ที่ประมาณหมื่นสาม
หมื่นสามพันบาทเท่านั้นเองนะครับใครจะซื้อเยอะมากกว่านี้รับไปเลยนะครับ
ที่สองนี่อยู่ที่ เก้าพัน
อ่าที่สองเก้าพันกว่าบาทนะก็
ที่สามอยู่ที่เก้าพัน
อ่าเก้าพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับใคร
โอ้จำนวนซอง
ใครอยากเก็งราคาใครอยากได้ไมโครเวฟไปใช้นะครับมาซื้ออ่าไม่ว่าเป็นทุ่งหลวงหรือกระหล่ำปีกินไดมอนด์ก็ได้นะครับซื้อเยอะมูลค่าสูงสุดรับไปเลยนะครับรับไปเลยอ่ะตัวถัดมานะครับในเรื่องของกระหล่ำปีกรีนไดมอนด์นะฮะอ่ากระหล่ำปีกรีนไดมอนด์ ซองหนึ่งบรรจุหนึ่งหมื่นเมล็ดนะครับหนึ่งหมื่นเมล็ดตัวนี้นะฮะอ่าแล้วก็ ราคาปกติเนี่ยซองละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับใครซื้อในงานวันนี้นะครับวันเดียวลดเหลือจากเก้าร้อยบาทสองซองนะสองซองเก้าร้อยบาทเหลือแปดร้อยห้าสิบบาทมีเสื้อให้อีกหนึ่งตัวนะครับปกติถ้าซื้อร้านตาอ้วนเนี่ยไม่มีเสื้อให้นะครับเสื้อเนี่ยจะไปได้ตอนที่ เสื้อเนี่ยจะได้ตอนที่มาจองในงานนี่แหละผมถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยมามามาซื้อมาจองกันในงานนะครับก็สามารถสนใจสอบถามได้นะฮะซองเดียวจับคู่กันก็ได้จับคู่กันนะฮะเอ้ยเธอเอาไหมล่ะสองคนละซองจับคู่กันทางร้านก็ให้ลดราคาให้นะครับแต่เสื้อก็เสื้อเนี่ยไปไปไปใส่กันคนละแขนนะฮะเพราะเสื้อได้ตัวเดียว <laughs> หยอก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 นะครับอ่ะแล้วนอกเหนือกว่านั้นนะฮะ
พริกนม
ปลากระหล่ำนะครับได้เลยครับเดี๋ยวตอนท้ายมาเดี๋ยวมามาสั่งซื้อสั่งจองได้ซื้อเงินสดก็ลดราคาให้เลยนะครับ
อ่า พริกนมก็รู้จักแล้ว
ยังมีพริกหนุ่มเขียว
อืม
นะ หนุ่มเขียวห้าหนึ่งซองละหกร้อยยี่สิบบาทนะครับซองหนึ่งบรรจุ
ตลาด
สามพัน เมล็ดหกร้อยยี่สิบบาทใครซื้อในงานพิเศษวันนี้เหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าทางร้านลดให้นะอันนี้ผม ราคาเนี่ยราคาปลีกที่บริษัทแนะนำเนี่ยร้านค้าลดให้นะฮะ ทวนทวนอ่ะทวนทวนหกร้อยบาทพอที่บอกห้าร้อยเก้าสิบแล้วหกร้อยพอ ลดให้ละ
แล้ว
เนี่ยลดให้เลยลดทวนทวนเลย หกร้อยถ้วนเลยหกร้อยถ้วนตัวนี้นะฮะก็หยอกหยอกนะแม่ เลสปีหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับอ่าปกติที่ร้านขายหกหกร้อยกว่าบาทวันนี้เหลืออะไรหกร้อยถ้วน
เคยเคยใช้อยู่แล้ว อืม มา
ห้าร้อยเก้าสิบบาท ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับห้าร้อยเก้าสิบบาท อ่าใครไม่อยากไม่อยากไม่อยากเพาะเองสั่ง
ไอ้ที่พ่อขายตัวนี้อะไรเนี่ย
สั่งร้านตาอ้วนการเกษตรเพาะได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ ไอ้ที่มาส่งกับพันนี้แหละมันจะใหญ่อะ
อ่าถ้าใครยังไม่เคยเห็นพันธุ์อ่ะใครยังไม่เคยเห็นพริกพันธุ์เลสพินหนึ่งศูนย์เจ็ดไปร้านตาอ้วนได้นะฮะข้างร้านเนี่ยเขาปลูกไว้อยู่ในในตะกร้านะครับปลูกในตะกร้าเม็ดใหญ่กำลังสวยเลยนะครับไปช่วยเก็บเก็บได้นะครับคนละโลสองโล
เออ <laughs>
นะฮะเม็ดพริกเม็ดใหญ่ใครผ่านมาผ่านไปบอกโอ้ยอยากเก็บพริกเม็ดตาอ้วนจังเลยนะฮะเลสพินหนึ่งศูนย์เจ็ดก็อันนี้เป็นของดีมีคุณภาพนะครับเมื่อกี้พี่ทรายฝากมาในเรื่องของ
เออ อืม
เอ่อการเพาะเมล็ดสำหรับท่านที่ซื้อมาแล้วนะครับแล้วยังไม่ได้เพาะซื้อมาตั้งแต่ตอนต้นปีตอนที่เหมือนจะมีน้ำแต่ก็ไม่มีน้ำนะฮะ <laughs> ก็ทำอย่างไรนะครับถ้าของพี่ของคุณแม่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะครับอาจต้องมากระตุ้นความงอกเขานิดนึงแช่น้ำอุ่นก่อนนะครับแช่น้ำอุ่นประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงน้ำอุ่นที่ที่เราอาบกันไม่ใช่ว่าน้ำร้อนนะน้ำร้อนที่ลวกเลยอ่าเอาแค่น้ำอุ่นพอแช่ไว้แล้วก็บ่มมันไว้นะครับอ่าแช่ไว้สักหกชั่วโมงให้ได้ออกมาบ่มสักหนึ่งคืนนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นค่อยเอาไปอ่าลงในแปลงปลูกแปลงเพาะของเรานะครับวิธีการนี้อ่าสามารถช่วยกระตุ้นความงอกเขาได้นะครับช่วยกระตุ้นได้ทำให้ความงอกเขาดีขึ้นนะครับตรงนี้หรือบางที่เนี่ยเขามีสูตรมาผมไปเจอมาบางสูตรใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม
เขาแช่เม็ดไว้หกถึงแปดชั่วโมงในน้ำอุ่นแล้วก็เอ็มร้อยใส่ไปฝา
เอ็ม ร้อยใส่ฝาหนึ่งอ่าเอ็มร้อย
งอกร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ็ม ร้อยใส่อีกฝาหนึ่งก็เหมือน เอ็ม ร้อยเนี่ยถามว่าจริงๆหลักการที่ของที่ที่พี่สายจะบอกเนี่ย เอ็ม ร้อยเนี่ยมันเหมือนมันมีตัวน้ำตาลตัวอาหารอาหารไปกระตุ้นมัน ไปหลอกล่อมันนะฮะเป็นตัวหัวเชื้อไปล่อมันว่าเฮ้ยอาหารมาแล้วให้มันอ่าแทงให้มันพัฒนาให้มันแทงรากออกมานะครับมันเป็นตัวล่อตัวล่อตัวนี้นะฮะอ่ะ โอเคหมดแล้ววันนี้นะครับหมดแล้วจริงๆมันมีเยอะแหละแต่ว่า มันมันจะใช้เวลานานเกินไปอ่ะ
อืมเจี๊ยบ
สตาร์วอลกระเจี๊ยบเขียวก็มีนะครับพันสตาร์วอลสามสองสี่นี่
ใช่
<coughs> อ่าปลูกอยู่ใช่ไหมต้องรอตัวนี้ตัวใหม่นะครับตัวใหม่ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
สามสามหกวันนี้สามร้อยไปเลย
ปกติเท่าไหร่
สามหก
ปกติสามร้อยหกสิบบาท
ร้อยกรัม ใช่ ไม่สามร้อย
พิเศษวันนี้นี่ขนาดร้อยกรัมนะครับร้อยกรัม
ร้อยกรัมมาใหม่
เหลือเพียงถ้วนๆเลยราคาเองสามร้อยบาทถ้วนเอาเลย
สามร้อยเลย อืม
เอาเลยเอาเอาแยกกันใหญ่เลยกองนึงเอาพี่ตายจัดไป
อืม <laughs> จีมึงงอกจี
อ่ะ
เดี๋ยวเราแจกรางวัลกันก่อน
จองแม่ก็จองแล้ว
เจ๊ดิ
แม่ก็จองแล้ว
อืม
ไม่พัน
ไปพันรถไปเลย
เอาอีกกองหนึ่งอ่ะพรุ่งนี้ออเดอร์เลยนะตาวอสามสองสี่นะ
ใช่ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวแจกรางวัลกันก่อนเดี๋ยวแจกแจกเบอร์แจกคูปองกันก่อน
อืม